สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่emquartier นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นโซนที่เรามาหาของกินกันนะครับ กับรายการ Eat with Bryan Tan เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาอะไรกิน นะครับ สรุปแล้วเรามาเจอร้านนี้นะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ Tenyu Show Tenyu Show นะครับ นี่จะเป็นพวก อาหารทะเล อาหารญี่ปุ่นอยู่ในนี้ หอยต่างๆ เนาะ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ดูเมนูอาหาร มี lobster เนาะเซลล์50%แต่เราอาจจะไม่กิน lobster นะวันนี้ เพราะยังเป็นมื้อเที่ยงกันอยู่เลยนะครับ นี่เมนูปลาดิบก็ไม่แพงมากนะครับ ปลาดิบ เป็นราคาเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเลยเนาะ เซตอาหารก็ไม่แพงนะครับ เริ่มจาก ถ้าเป็นเซตก็คือเริ่มจากราคาประมาณ 270 บาทนะครับ จนถึงประมาณ 650 เนาะ ตกลงตอนนี้นะครับ เราสั่งอาหารแล้วเนาะจะเป็นชุด โมโม่ นะครับโมโม่เซตนะครับ ตัวนี้เนาะ จะเป็นเซตปลาดิบนะครับ แล้วก็จะมีพวก ข้าวไข่ตุ๋นแล้วก็พวกสลัดแล้วก็น้ำซุปให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นตัว เทนโช สเต็ก นะครับ ตัวนี้เทนโชสเต็ก อันนี้ก็จะเป็นตัวสเต็กเนื้อนะครับ สั่งแบบ rare ไปก็คือว่าเนื้อแบบไม่สุกมากเนาะตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ จะเป็นตัวเซตมาก่อนเนาะมีสลัด แบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี ไข่ตุ๋นเนาะ ของพี่ออมก็มาแล้ว แต่ว่าตัว ปลาดิบกับ สเต็กยังไม่มา เราชิมพวกนี้ก่อน นี่ปูอัด กับสลัด ต้องคนก่อนนะครับ ให้น้ำสลัด มันโดนผัก จากนั้นเราก็จะกินแบบ คำใหญ่เลย อร่อย มะเขือเทศ ชิมไข่ตุ๋นดีกว่า ไข่ตุ๋นสุดน่ารักของเรา เฮ้ยไข่ตุ๋นเนื้อละมุนมากอ่ะ อือหือ เห็ด ไข่ตุ๋นแล้วก็มีเห็ดด้วย เห็นควันไหมควันร้อนมาก ละลายในปาก ไม่ได้เคี้ยวเคี้ยวเห็ด ไข่ตุ๋นแบบ ละลายในปาก อร่อยมาก เพราะว่าอร่อยมากอ่ะ อือหือ เซตใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ เซต600เท่าไหร่นะ650คือเซตอย่างกับเซต1,500ที่ chiangmai อ่ะ เอาจริงๆนะต้องมากิน อือหือ มันใหญ่เบ้อเร่อเท่ออ่ะเอาจริงๆดูดิ ปลาดิบชิ้นใหญ่มาก มีอันนี้ด้วยนะ มีอะไรนะ เนี่ย ฮามาจิด้วยแล้วก็ ดู เซตแบบชิ้นใหญ่มากอะเอาจริงตกใจเพราะว่าตอนแรกนึกว่า690เนี่ยจะมาแบบว่า มาเป็นแบบเซตเล็กๆอะไรเงี้ยเซตแบบ ชุมุชิมิ จานใหญ่มาก ชิมให้ดูแล้วกัน ฮามาจิสุดยอดของปลาดิบ ดูชิ้น ดูลักษณะความหนา ดู คือหนากว่าปากผมประมาณ2 เท่าอ่ะ <laughs> ดูดิ นี่จิ้มซอสปุ๊บ วาซาบิ คิดว่าน่าจะเป็นวาซาบิที่ฉุน มากแน่ๆเฮ้ยเป็นวาซาบิสดอ่ะใช่ไหม ไม่ใช่ วาซาบิทั่วไป
ขออนุญาตค่ะข้าวซุปในเซ็ต
จากนั้นก็จัดเลย ยอมอร่อยมาก อร่อย วาซาบิเหมือนเขาเป็นวาซาบิ ผลสดๆอ่ะ ไม่เหมือนเป็นผง อีกเซตของเรามาแล้ว เย้ สเต็กเนื้อ นี่ เดี๋ยวคลิปให้ดูเนื้อ เนื้อยังไม่สุกเลยนะ ข้างในอ่ะ ดู เนื้อยังแบบแดงๆอยู่เลย จิ้มกับซอสนี้ แล้วก็อะไรอีกดี อันนี้แล้วกัน ไม่รู้อะไร ปุ๊บ จิ้ม เนื้อ เนื้อนุ่มมาก แค่ไม่ต้องเคี้ยว อิ่มมากนะครับ อันนี้คือสภาพ กินหมดเลย นะครับ ก็ เมื่อกี้เรียกเช็คบิลแล้วเนาะ ราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ 1,000 เท่าไหร่นะ 1,000 เท่าไหร่นะ 400 1,400 นะครับ เป็น service charge ประมาณ100กว่าบาท แล้วก็VAT อีกประมาณ100นะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว ยังไงจะพาชิมกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย